มาแล้วครับผม มาแจ้งโปรโมชั่นสำหรับ Lamy Story by RimYom นะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนพฤษภาคมนะครับ วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 นี้นะครับ ก็นี่เลย ทำการลดราคานะครับ เจ้าตัวแปรง M63 นะครับสำหรับ Lamy Safari Rollerball นะครับนี่เป็นเฉพาะสีเงินนะ จาก 150 บาท เหลือ 100 บาทนะครับ แล้วก็ส่งแบบลงทะเบียนฟรีทั่วประเทศนะครับ ใครจะส่ง EMS ก็บวก 50 บาทเท่านั้นเองนะครับผมก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ก็วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นะ อันนี้ผมโพสต์ไปเมื่อวานนะครับ ก็วันนี้ก็มาแจ้งผ่านช่องทาง YouTube อีกทีหนึ่งนะครับ เฉพาะสีเงินนะครับผมทุกรุ่นทุกแบบเดี๋ยวจะแจ้งไว้ให้ ในคลิปนะครับว่ามีรุ่นไหนแบบไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้เนาะ สีเงินก็จะหน้าตาแบบนี้นะ อันนี้ผมถ่ายจากหน้าจอคอมเนาะก็เลยจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวยังไงผมจะขึ้นรูปไว้ให้อีกทีนะครับ ว่ารายละเอียดโปรโมชั่นในเดือนนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตลอดจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ ก็จะลดไปส่งฟรีด้วย ลดราคาด้วยส่งฟรีด้วยเฉพาะสีเงินนะครับ ก็ พี่ๆท่านใดอยากได้แบบไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ กับเพจ Lamy Story by RimYom นะครับ หรือจะโทรมาก็ได้นะครับ 0839546763 โทรมาได้ตลอดเลยนะครับผมก็ พี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแชทไม่สะดวกที่จะติดต่อในรูปแบบของข้อความนะครับ ก็โทรมาได้เนาะ หรือว่าทักมาในข้อความที่ร้านก็ได้นะครับ ก็จะรีบตอบอย่างเร็วไวนะครับ ก็จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับผมแบบลงทะเบียนนะ ก็เดี๋ยวนี้ลงทะเบียนกับ EMS ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ ความเร็วก็ใกล้ๆกันนะครับ แต่ส่วน EMS มันจะ tracking ได้เนาะก็ตรวจสอบสถานะว่าอยู่ตรงไหนแล้วอะไรยังไงอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะ tracking ได้ดีกว่าแบบลงทะเบียนก็รอรับอย่างเดียว นะครับโอเคครับผม วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนกับโปรโมชั่นดีๆนะครับ ภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ก็ถ้ามีอะไรมาอัปเดตก็จะนำมาโพสต์มาลงให้ดูให้ชมใหม่นะครับ โอเค ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย